แน่นป่ะ
ไหน
ท้ายอ่ะ
โอ้ปึ๊กเลย
มาลงนะ
มัด
มัดที่ไหน
อันนี้ไปส่งอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวของเราไปส่งอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวของเราไปส่งสุดท้าย อันนี้ปล่อยพี่เขาไปก่อน เพราะพี่เขาไปส่งอีกที่หนึ่ง ส่งคนละที่นะสำหรับวันนี้ ตามบินตามบิน มัดแน่นนะมัดแน่นปัง ดูที่ว่าส่งไหน อ๋อบินไม่ได้บอกชื่อนะ แต่พี่เขารู้ว่าไปส่งไหน แต่ของเราไปส่งที่ดอนทอง ของเราไปส่งที่ดอนทอง ฝนก็มามืดเลยนะครับ โดนฝนอีกแล้ว ว่ามีลูกน้องไปอีกคนหนึ่ง ของเรานี่ ส่งใกล้หน่อยไม่ต้องมีคนไปนะฮะ เพราะผมส่งใกล้นะของพี่ก็ส่งไกลหน่อย ต้องไปช่วยกัน ไปแล้วบอกแล้วนะครับของเรา กำลังไปเติมน้ำมันอยู่นะครับ